ตัวเองเปิดประตูให้เขาออกไปที
ออกไปข้างนอกไม่ได้หรอก เขาไม่ให้ออก
ตัวเองเขาจะออกไปหาลูกเขาอยากเจอลูกมากๆเลย
ไม่ได้ตัวเอง เขาไม่ให้ตัวเองออกแน่นอน เพราะมันสำคัญมาก ยังไงเขาไม่ให้ตัวเองออก ถ้าตัวเองอยากเจอลูก เดี๋ยวเขาจะพาลูกมาหาตัวเอง แต่ตัวเองต้องรออยู่ในนี้ก่อน
โอเคก็ได้ ถ้าไม่ให้ออกก็ไม่ออก
ดีมากตัวเองที่ตัวเองเชื่อฟังเขา
เอะเดี๋ยวไปดูหลังบ้านก่อนเผื่อจะเดินออกไปได้ เอ๊ะ หลังบ้านก็ไม่ได้ปิด ทำไมนัดไม่ให้ออกจากบ้าน
เอ้า ตัวเองออกมาทางหลังบ้านเหรอ
ก็เห็นประตูหลังบ้านเปิดก็เลยออกมาทางหลังบ้าน แล้วทำไมไม่ให้เขาออกทางประตูหน้าบ้านนี่ล่ะ
ไอ้ที่ไม่ให้ออกอ่ะ เพราะว่าประตูมันพัง ก็เลยไม่ให้ออกหน้าบ้าน แล้วมันมีตะปูอ่ะวางอยู่เกลื่อนกลาดอ่ะกลัวตำเท้า แต่ประตูหลังบ้านอ่ะไม่ได้ปิดนะ ออกได้
เอ้า แล้วทำไมไม่บอกให้ละเอียดล่ะว่าประตูหลังบ้านไม่ได้ล็อก
อ้าว อย่างนี้ก็เป็นความผิดเขาสิ <laughs>